คุณผู้ชมครับเข้าสู่วันที่ 3 แล้วนะครับของการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยไม่ต้องกักตัว ซึ่งในวันนี้ทีมข่าว INN ได้ลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศการท่องเที่ยวที่วัดอรุณและวัดพระแก้ว ก็พบนะครับว่าวัดอรุณนั้นยังคงเงียบเหงาส่วนวัดพระแก้วก็ค่อนข้างคึกคักครับซึ่งมาตรการการป้องกันโควิดก็เป็นไปอย่างเข้มข้นครับหลังมีการเปิดประเทศเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมา เพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติท่องเที่ยวได้โดยไม่ต้องกักตัว หากผลตรวจโควิด-19 เป็นลบหรือไม่พบเชื้อ ในวันนี้ทีมข่าว INN ลงพื้นที่ที่วัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้ง เป็นวัดโบราณที่สร้างในสมัยอยุธยา ซึ่งถือได้ว่าเป็นสถานที่ยอดนิยมที่เหล่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างแวะเวียนมาเพื่อชื่นชมความงามขององค์พระปรางค์ราชวรมหาวิหารงานสถาปัตยกรรมที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ที่วัดแห่งนี้ โดยวันนี้เป็นช่วงแรกของการเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเที่ยวได้ แต่ต้องเป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด แต่บรรยากาศที่วัดอรุณนั้นก็ยังคงไม่คึกคักมากนัก มีเพียงนักท่องเที่ยวชาวไทยบางส่วนเท่านั้น ซึ่งก็เป็นไปตามที่นายฐานะเพชรดีและนายจำนงทรัพย์สำราญเจ้าหน้าที่ดูแลภูมิทัศน์ของทางวัด ได้เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าหลังมีการเปิดประเทศมาในวันนี้เป็นวันที่ 3 และวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดให้นักท่องเที่ยวเที่ยวได้ในส่วนของวัดอรุณ พบว่านักท่องเที่ยวยังคงบางตาไม่คึกคัก มีเพียงนักท่องเที่ยวชาวไทยบางส่วน และชาวต่างชาติเพียงไม่กี่คนเท่านั้น เหตุผลอาจเป็นเพราะว่าในวันนี้ไม่ใช่วันหยุดเลยไม่คึกคัก แต่หากเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ คาดว่านักท่องเที่ยวจะแวะเวียนมามากและทำให้บรรยากาศนั้นคึกครื้นและคึกคักมากกว่านี้ ด้านนางกฤษณาพรวันทา นักท่องเที่ยวชาวไทยที่พาแม่และน้องสาวมาเที่ยวในวันนี้เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าส่วนตัวรู้สึกกังวลกับการเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวได้โดยไม่ต้องกักตัว แต่ก็เข้าใจได้เนื่องจากว่ามีการคำนึงถึงปัจจัยของเศรษฐกิจ ส่วนตัวที่มาท่องเที่ยวนั้นก็ได้มีการป้องกันตัวเองเบื้องต้นด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาและพกเจลแอลกอฮอล์มาด้วย
ถามว่ารู้สึกกังวลกับกลัวไหมเพราะว่าด้วยเรื่องโควิดเนี่ยก็แอบกลัวแอบกังวลเหมือนกันแต่ว่า คือจากที่เห็นตอนเนี้ยแทบไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลยจริงๆค่ะก็เลยคิดว่าการเปิดประเทศอาจจะดีกับเศรษฐกิจเราด้วย
จากนั้นทีมข่าวได้สำรวจบรรยากาศต่อที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเช่นกัน พบว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคัก เจ้าหน้าที่ได้บอกกับทีมข่าวว่าส่วนใหญ่ที่พบเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย ชาวต่างชาติยังเห็นไม่มากนัก ซึ่งก็ต่างพากันแวะเวียนเข้ามาเพื่อเข้าชมความงามของพระอุโบสถ พร้อมทั้งสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมด้วยถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก โดยนางสุภลักษณ์เปี่ยมวุฒินักท่องเที่ยวชาวไทยเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าในวันนี้ตั้งใจมาทำบุญวันเกิดครบรอบ 60 ปี ส่วนตัวมองว่าเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ถือว่าเป็นการกระตุ้นปัจจัยด้านของเศรษฐกิจ แต่การรับนักท่องเที่ยวเข้ามานั้นต้องมีการจัดทำให้เป็นระบบเพื่อลดการแพร่เชื้อโควิด-19
เพราะว่ารู้สึกว่ามันเริ่มดีขึ้นก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ค่ะแต่เราต้องระมัดระวังตัวเราเองค่ะ
ครับแล้วคิดยังไงบ้างครับกับการเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวได้โดยไม่ต้องกักตัวครับ
ดีค่ะชอบค่ะเพราะสงสารคนที่ทำมาหากินบางคนเขาไม่มีรายได้เขาก็หมดตัวไปก็มีนะคะอยากให้เปิดแล้วก็รับนักท่องเที่ยวเข้ามาแต่เราก็ต้องมีระบบ ป้องกันให้เขาดูแลเขาไม่ให้มันเชื้อแพร่มากกว่านี้
ขณะเดียวกันที่วัดอรุณและวัดพระแก้วก็ได้มีมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มงวด ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียน วัดอุณหภูมิ และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เพื่อคัดกรองนักท่องเที่ยวก่อนเข้ามาในสถานที่ท่องเที่ยว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 เบื้องต้นอีกด้วย เมธารัตนสัมพันธ์ถ่ายภาพ ธนพงษ์โสภา รายงาน